ทุกวันนี้ คนเราได้รับพัสดุแทบทุกวัน แต่มีใครเคยสังเกตไหมว่า กล่องที่วางหน้าห้องนั้น มันมาจากใครกันแน่ เรารีบเซ็นรับ รีบแกะ รีบใช้ โดยไม่รู้เลยว่า บางกล่องไม่ได้ส่งแค่ของ แต่ส่งบางสิ่งมาด้วย มีนเป็นหนุ่มวัย ยี่สิบแปด ปี หน้าตาดี ทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศสายกราฟิก เขาเช่าบ้านจัดสรรชั้นเดียว หลังเล็กๆ อยู่คนเดียว ในหมู่บ้านย่านชานเมือง บรรยากาศเงียบสงบ และเรียบง่าย ชีวิตของเขาก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่ นอกจากการนั่งเล่นมือถือ หลังเลิกงาน กดดูคลิปไปเรื่อยเปื่อย ก่อนอาบน้ำ แล้วเข้านอนเหมือนทุกวัน มีนลุกจากเตียง ไปเปิดประตู เห็นชายเสื้อแดง
พัสดุครับ เซ็นตรงนี้หน่อยครับ
มีนรับพัสดุ เซ็นชื่อเรียบร้อย แล้วปิดประตูกลับเข้าห้อง กล่องกระดาษขนาดกลาง ไม่มีชื่อคนส่ง มีชื่อผู้รับระบุว่า คุณสรายุทธ และมีเบอร์โทรติดไว้ที่หน้ากล่อง ซึ่งไม่ใช่ชื่อของมีน แต่เขาก็ไม่ได้ทันสังเกต เขายกกล่องเข้ามาวางบนโต๊ะ เปิดกล่องออกอย่างระแวง ข้างในมีของทั่วไป ยาสีฟัน สบู่ แชมพู เหมือนพัสดุส่วนตัว แต่กลับมีอีกกล่องเล็กซ้อนอยู่ กล่องสีดำด้านแบบกล่องของบูชา เขาเปิดมัน ในนั้นคือรูปปั้นพระพุทธรูปเก่าๆ หน้าตาหลอน สีดำหม่นๆ คล้ายมีเขม่าวควันเคลือบอยู่
อ้าวใครวะ ไม่ใช่ของกูนี่หว่า
เขารีบโทรหาเบอร์เจ้าของพัสดุ
ฮัลโหลครับ คือผมได้รับพัสดุครับ แต่ชื่อบนกล่องมันไม่ใช่ของผม พอดีเขาส่งผิดหลัง แล้วผมเผลอเปิดดูไปแล้วครับ
ชิบหายแล้ว คุณต้องเอามันไปวางไว้ที่หิ้งพระ อย่าเปิดมันอีก อย่าไปยุ่งกับมัน เข้าใจไหม อย่าหาว่าผมไม่เตือน
เอ่อเอ่อได้ครับพี่
มีนรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนัก แต่ก็ทำตามที่ปลายสายบอก เขาวางกล่องไว้ใกล้หิ้งพระเล็กๆ ที่เขาแทบไม่ได้แตะมาตลอดปี คืนนั้นฝนตกปรอยๆ ลมเย็นพัดเข้ามาทางหน้าต่าง เสียงพัดลมสั่นอยู่มุมห้อง เขาไม่ได้คิดอะไรมาก แล้วนอนพักผ่อนไป ตกดึกคืนนั้น มีนฝันเห็นใครบางคน ยืนอยู่ปลายเตียง เป็นหญิงวัยกลางคน ผิวดำเกรียม ราวกับถูกไฟเผา ผิวที่ลอกเป็นแผ่นๆ จนเห็นชั้นเนื้อไม่เกรียม เสียงลมหายใจของเธอ ดังแผ่วเบา ผู้หญิงคนนั้น ขยับหน้าเข้ามาใกล้ๆมีน อยู่ใกล้จน ได้กลิ่นเหม็นไม่แตะจมูก มันไม่ขยับ ไม่พูด ไม่แม้แต่จะกระพริบตา เขาสะดุ้งตื่นตอนตีสาม ใจเต้นโครมคราม เสื้อเปียกชุ่มเหงื่อ ทั้งที่อากาศเย็นเฉียบ และเมื่อมองไปยังปลายเตียง มันไม่มีใครอยู่ แต่ในใจกลับยังรู้สึกว่า มันยังอยู่ อยู่ในมุมมืดของห้อง วันถัดมาหลังเลิกงาน มีนกลับมาถึงห้อง ด้วยสภาพอ่อนล้า กลิ่นธูปจางๆ คลุ้งอยู่ในอากาศ ทั้งที่เขาไม่ได้จุดอะไรเลย มันแปลก กลิ่นนี้ไม่ควรจะมีอยู่ที่นี่ เขาถอนหายใจแรงๆ วันนี้งานหนัก จนไม่มีแรงคิดอะไรแล้ว ร่างกายก็ยังอ่อนเพลีย จากฝันร้ายเมื่อคืน ฝันถึงความมืด ความอึดอัด และเสียงกระซิบข้างหู ที่ยังจำไม่ได้ว่าใครพูดอะไร มีนเดินเข้าห้องน้ำอย่างคนหมดแรง แปรงฟันไปเรื่อยๆ ขณะที่มองตัวเองในกระจก สายตาเหม่อลอย แล้วเงาบางอย่างก็เดินผ่านด้านหลังเขา เขาจ้องมองเงาในกระจก ด้วยหัวใจที่เต้นแรง เมื่อมีนค่อยๆหันกลับไป ปรากฏว่าไม่มีอะไรอยู่ข้างหลังเขาเลย มีนคิดว่าเขาคงเบลอไปเอง กลางดึกคืนนั้น หลังอาบน้ำเสร็จ มีนกำลังจะเข้านอน แต่ได้ยินเสียงกระดิ่งเบาๆ ดังมาจากห้องหิ้งพระ ทั้งที่ในห้องไม่มีลม ไม่มีใครเข้าไป เขาเดินเข้าไปดู เห็นพระพุทธรูปสีดำที่ได้รับมาวางอยู่เหมือนเดิม แต่เมื่อสังเกตใกล้ๆ ด้านหลังของพระ มีรอยร้าวเล็กๆ ปรากฏอยู่
อ่า ข้างในมีอะไรวะ
เขาลองเขย่าเบาๆ เขานั่งดูรอยร้าวอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจ แงะด้านหลังออก
เชี่ย อะไรวะเนี่ย ของจริงไหมวะเนี่ย
ข้างในมีเศษกระดูกแห้งๆ กับเล็บมนุษย์ตกลงมาที่พื้น เขารีบโทรหาเบอร์เดิม แต่ไม่มีใครรับสาย มีนจึงพันสายสิญจน์ไว้รอบรูปปั้น ใส่กลับลงกล่อง แล้วเข้านอน ด้วยความรู้สึกไม่สบายใจ คืนนั้น ขณะที่มีนหลับ ลมหายใจเย็น ยังคงเป่ารดต้นคอเป็นระยะ เหมือนมีเงา เดินวนอยู่รอบเตียง แต่เขาไม่ยอมลืมตา เสียงหัวเราะผู้หญิงเบาๆ ดังลอดออกมาจากมุมห้อง สลับกับเสียงกระซิบ
มีน มีน
มีนรู้สึกถึงมือเย็นๆ มาจับที่ใบหน้า เขาค่อยๆ ลืมตาขึ้นมา ผู้หญิงหน้าดำไม่เกรียม ยืนจ้องเขาอยู่ใกล้แค่เอื้อม ยิ้มกว้าง เผยฟันเปื้อนเลือด รุ่งเช้า เสียงกริ่งดังขึ้นอีกครั้ง มีนสะดุ้งตื่นด้วยความตกใจ มีนรีบมาที่หน้าบ้าน เขาเห็นชายชุดดำ มายืนรอเขาอยู่
ผมมาเอาของ เอ่อ คือว่าอาจารย์อยากให้ผมพาคุณไปด้วย เขาอยากเจอคุณด้วยตัวเองครับ
มีนพยักหน้าอย่างลังเล ชายคนนี้พามีนมาที่ศาลาเก่ากลางป่าเงียบสงบ ที่ดูเหมือนเป็นตำหนักหมอผีเก่าๆ หมอผีชราเปิดกล่อง แล้วถอนหายใจ
นี่คือกระดูกผีตายโหง มันเคยถูกผนึกไว้ในรูปปั้น
มีนทำหน้าซีด
แล้วทำไมถึงให้มาส่งแบบนี้ล่ะครับ
มันก็จริงอยู่ว่าของมันส่งผิดที่ แต่เอ็งก็ไม่ควรเปิดมันออกมาตั้งแต่แรก
เขาถึงกับพูดไม่ออก หมอผีได้ทำพิธี จุดเทียน เป่าคาถา เสียงกรีดร้องหญิงดังขึ้น แล้วทุกอย่างก็สงบลง
กูไล่มันออกให้แล้ว เอ็งกลับไปใช้ชีวิตตามปกติซะ ทำบุญอุทิศให้มันด้วยแล้วกัน
สามวันผ่านไป ชีวิตของมีนกลับมาเงียบสงบอีกครั้ง จนกระทั่งคืนหนึ่ง ในขณะที่เขากำลังหลับ
มีน
อยู่ๆมีนก็ได้ยินเสียงกระซิบข้างหู มีนค่อยๆลืมตาขึ้นมาด้วยความหวาดกลัว
ขอบคุณนะ ที่รับเราไว้
สามวันก่อนหน้านั้น ที่ตำหนักหมอผี หลังจากทำพิธีเสร็จ มีนเดินออกจากตำหนักหมอผี ด้วยความสบายใจ โดยที่ไม่รู้เลยว่า หมอผีชรากำลังมองแผ่นหลังของมีน ที่มีผีสาวผิวไม่เกรียม ขี่คอมีนกลับไปด้วย
บางทีผีมันเลือกของมันเอง เราทำอะไรไม่ได้หรอก
ไม่มีใครเห็นมีนอีกเลยหลังจากนั้น แต่ชื่อของเขากลับไปปรากฏ อยู่บนกล่องพัสดุอีกกล่องหนึ่ง ที่ส่งไปยังปลายทางใหม่ ซึ่งคนที่จะได้พัสดุคนต่อไป อาจเป็นคุณ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบครับ ถ้ามีเรื่องไหนที่อยากให้นังขวัญเล่า ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดเรื่องหลอนจากเรา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ